วันนี้คุณบุญยอดใส่กางเกงอะไรมาฮะ
กางเกงยีนฮะ
โชยเขาต้องใส่เขาต้องใส่กางเกงประจำจังหวัดลายประจำจังหวัด
กางเกงจีนส์กางเกงจีนส์ แล้วฮะ
เพราะมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยและเรากำลังจะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์
แล้วฮะ อ๋อครับ
นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรจึงขอเชิญชวนเริ่มที่คณะรัฐมนตรี ให้ใส่ก่อน
ใส่มาเป็นให้ดูเฉยๆเป็นแฟชั่นโปรโมทเฉยๆ
เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างอืม
อ่า ครับ ไม่ได้ใส่กางเกงนี้มาทำงานในวันนี้นะ
ครับ
ถูกไหม
ใส่มาโชว์
อ่าดูภาพนี้หน่อยฮะดูภาพหน่อย
อ่าใส่มา
ภาพนี้ก็กำลังแชร์กันอยู่เต็มฟีดเลยนะฮะเต็มฟีดเลยว่า
ใส่มาให้ดูให้รู้ว่า นายกสั่งได้
<laughs> เต็มฟีดเลยว่าท่านคิดว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมดีหรือไม่ดีบวกหรือลบอ่าใช่ไหม
<laughs> อืม งามหรือไม่งามใช่หรือไม่ใช่
เออใช่ไหม
yes or no
นี่
โอเค
คนแต่งไม่ท้อคนล้อไม่ถอยอยู่แล้ว แฮชแท็กนี้
<laughs>
นะฮะ ก็อันนี้ทั้งครม.เลยใช่ไหม
โอ้ ยอยากจะร้องคำนี้ออกมา
เออโอ้ยนี่ท่านภูมิธรรมคงแบบดีใจอ่ะวันนี้ไม่อยู่ไปอุยกูใช่ไหม
โอ้ใช่ภูมิธรรมกับทวีสอดส่อง
กับท่าน พันตำรวจเอกทวีใช่ไหมครับ คนที่รอดที่สุดในรูปนี้ก็คือสมศักดิ์เทพสุทินและมีสมศักดิ์
ดู
เพราะอะไรเพราะว่ากางเกงแกสีดำเหรอ
สีหม้อห้อมครับ
กางเกงอ่าใช่ไหมเป็น
อ่าเป็นสีครามเข้ม อ่าเป็นชุดชาวนา
เป็นชุดชาวนาเหรออ๋อ
ชาวนาสุโขทัย
อ้าวแล้วแล้วก็ไม่มีกางเกงเหรอสุโขทัยไม่มี
มีสุโขทัยมีแต่แกคงไม่ได้ซื้อไว้อ่ะอืม <laughs>
แก แล้วไม่มีใครซื้อมาให้แกเหรอฮะ อ่า เห็นภาพนี้แล้วเป็นยังไงครับนี่คือรัฐมนตรีประเทศไทยนะครับ
ขำอ่ะ
นี่คือรัฐมนตรีนะครับพี่น้องครับ
คือท่อนบนท่อนล่างมันไม่ได้ไปด้วยกันไง
อ่า นะ
คือถ้าจะแต่งก็ให้มันไปด้วยกันหน่อย
อ่า
เออเหมือนนายกเนี่ยก็พยายามให้ไปด้วยกันเธอก็เลยรอดสุดไง
มีมีคุณนฤมลใช่ไหมที่ไม่เป็นกางเกงเป็นกระโปรงแทน
ใช่ไหม
คนเดียวนะฮะที่ใส่เป็นกระโปรง
อืม
ดรนฤมลอ่า ชอบไม่ชอบเอ่อหรือไงเราถามยังไงดีครับพี่คิวถามถามยังไงดีเพื่อโหวตกันหน่อยทำทำโหวตอะ
คือ
ผ่านหรือไม่ผ่านไหม
คือคนที่แมทช์เก่งที่สุดคือใครในภาพ ซาบิดาไทเศษ
ซาบิดาอ่าครับ
เสื้อชมพู
คนที่ห้า
ซาบิดาก็รู้ว่ากางเกงมันตลก
ครับ
หมายถึงว่ามันเป็นกางเกงใส่เล่น ทีนี้กางเกงที่ซาบิดาเลือกมาเนี่ยมันไม่ใช่กางเกงปลายขาที่เป็นรูดอ่ะมันก็เลยทรงมันเลยสวยหน่อย
อ่า
ทรงมันเลยดูเป็นผู้หญิงหน่อย
ครับ
แล้วก็เลยอ่ะเมื่อกางเกงมันดำแต่มันลายพร้อยไปหมดเนี่ยนะครับก็เลยเอาเสื้อที่สีมันเด่นเนี่ยขึ้นมาประกบ
อืม
เพราะฉะนั้นเสื้อสีสดกับกางเกงสีเข้มมันก็พอไปด้วยกันได้จริงๆนายกเนี่ยก็พอจะรอดแต่ว่าอีเสื้อ
อืม
สูท blazer oversize เนี่ยหยุดสักที มาอย่างกับชุดคลุมท้อง
อืม
ไม่ได้มีน้องคนที่สามใช่ไหมคะ ดูซาบิดาเป็นตัวอย่างมันมันมีความรู้สึกเป็นผู้หญิงอ่ะผู้หญิงผู้หญิงรักสวยรักงามรสนิยมดีและคล่องตัว
อ่า ไม่ผมแต่ผมแต่ผมเดา ผมเดานะว่าวันนี้คงไม่ได้เตรียมตัวจะมาใส่กางเกงนี้หรอกก็คือทุกคนก็แต่งตัวตามปกติมาใช่ไหม
ไม่หรอก
ใส่ใส่สูทใส่กางเกงสมมติอย่างเงี้ยข้างบนเป็นสูทข้างล่างเป็นกางเกงปกติอ่ะใช่ไหมแล้วก็เอาโอเคเอาเปลี่ยนกางเกงให้หน่อยถ่ายภาพหน่อยถ่ายภาพแบบทำเป็นอีเวนต์หน่อยทำเป็นโชว์หน่อย
คือ คือ คือถ้าไม่ได้เตรียมมันเอามาจากไหนอะข้าราชการเตรียมเหรอ
เตรียมเอ่อข้าราชการเตรียมมาประชุมนี้ประชุมซอฟต์พาวเวอร์ครั้งที่หนึ่งไงทับหกแปดใช่ไหมเออ
เหรอ
ถูกไหมฮะไม่ผมว่าไม่ได้ไม่ได้มีการคิดมาก่อนนะว่าจะเอากางเกงอะไรมาให้ใส่หรืออะไรเงี้ยก็มาถึงอ้าวลองใส่หน่อยใส่จะได้ถ่ายรูปเล่นๆกัน
อืม ผมว่าแพทองธารเตรียม
อ่า ฮะ เพราะกางเกงสีตัวสีใช่ไหม
ใช่
อ่า
คือนี่คือสไตล์ของนางแล้วอะ
อ่า
ไม่ใช่ว่านางเปลี่ยนตัวเองมาใส่กางเกงอันนี้แต่นางพยายามเลือกกางเกงและชุดให้มันเหมาะกับให้มันต้องกับรสนิยม
ครับ ที่เหมาะกับตัวเอง
oversize ตลอดมาของตัวเองอะ
อ่าครับ อืมฮึ
อืม
แล้วคุณคิดว่า คุณหมอคุณหมอ
<laughs> หมอหมอเลียบ
หมอเลียบอ่ะแกแกเตรียมตัวมาเหรอจะใส่กางเกงซูมไปที่หมอเลียบเลยสิ
เออ ไดโน ไดโนเสาร์หรือว่า
ข้างนายกอะ
ไดโนเสาร์หรือว่ายีราฟอ่ะ
แกเตรียมมาไหมอ่ะ เออ
อ๋อ
โอ้
เราโหวตท่านผู้ชมดีกว่าว่าให้ใครชนะเลิศอ่ะสมมติว่าเป็นช่วงประกวดชุดประจำจังหวัด
เหรอ
เอ่อชุดประจำชาติอ่ะเอ่อมิสแกรนด์
โอ้
ไดโนเสาร์กาฬสินธุ์เปล่า
โหวตว่าใครแย่สุดดีกว่า อ่าใส่ตามจังหวัดเหรอ
เออ
อ่านะครับก็เป็น ภาพกีฬามันๆในวันนี้นะฮะ <laughs> ภาพความเฮฮานะฮะ
<laughs> เป็นช่วงวงเวียนชีวิต
เออนะครับ เออเป็นเรื่องเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องเป็นเรื่องเล่นที่จริงจังนะครับ
<laughs> คุณพิชัยอ่ะ
จุลพันธ์เออ
ใครนะฮะ
คุณจุลพันธ์
จุลพันธ์จุลพันธ์เป็นคนลพบุรีเหร่อ
ไม่ก็คนคนเชียงใหม ผมเป็นคนเชียงใหม่
เออ
เอาแต่เอาเอาจังหวัดไหนมาใส่ก็ว่าไปใช่ไหม
ก็ว่าไป
อาจจะไม่ต้องต้องตรงกับจังหวัดตัวเองใช่ไหม
อืม
เออ
เนี่ยคือมันไม่ไปกระสูตรน่ะเข้าใจมา
เอออ่ะ
มันไม่เข้ากระสูตรอ่ะ เพราะนั้นไอ้หนุ่มข้างขวาของจุลพันธ์เนี่ยแกเป็นใครอ่ะ แกเลยดู relax ที่สุดไง
เออเป็นใครเนี่ย
มันเป็นกางเกง relax มาใส่กระสูทแล้วมันตลก ไม่งั้นจะต้องเป็นแบบสบิดานี่เห็นไหมเขาเลือกแล้วเขาไม่เอาปลายรูดไง เขาเอาเป็นกางเกงทรงผู้หญิงอ่ะมันเลยเข้ากัน
อ่าครับ
นะ อ่ะท่านผู้ชมว่ายังไงพิมพ์กันมารัวๆเลย
อ่า
อยากฟังว่าวิธีคิดนี้การนำเสนอนี้ผ่านรูปนี้ท่านคิดว่าอย่างไรนะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาสำคัญคือกดไลค์กดแชร์กันแล้วหรือยัง
อืม คุณอะไรปิปิปิไพรณีอะฮะคุณบอกว่าสรุปผ่านสามคน คุณซาบิดาคุณสมศักดิ์นะครับแล้วก็เจบิ๊กอายค่ะ
คือ อ๋อ
<laughs> จะเรียกเขาเจบิ๊กอายเลยเหรอ
ซาบิดาสวยเลยแหละอืม
อืม อ่า fashionista นะดีไซเนอร์ต้องปวดหัวไปอีกนาน
ดู
เออนะ
<laughs> ดีไซเนอร์งงอ่ะ
คณะ คณะบูโซ่
งงกันทั้งโบโซโบโซตัวตลก
โบโซ่ใช่ไหมโบโซ่ เออขอคณะโบโซ่โบโซ่แปลว่าตัวตลก
นะครับ นี่ไงคุณ
นี่รุ่นไหนเนี่ยฮะโบโซ่
มาริกาบอกซาบิดาน่ารักนะ
<laughs> เอออ่ะ
<laughs> ละครลิง
แย่หมดค่ะนะ <laughs> คุณ คุณปนาวดีนะบอกแย่หมดค่ะ
มันไม่ใช่อ่ะ มันบอกคืออ่ะ
เออเห็นไหมคุณกัญญารัตน์คิดเหมือนผมเลยเหมือนถูกบังคับเลยอ่ะ
อืม
เออมะเขาอยากใส่กันไหมอ่ะเขาอยากใส่ในในในวันนี้กันไหม ในในวาระงานอย่างเงี้ย
พี่และที่สำคัญคือกรรมการซอฟต์พาวเวอร์
ให้มาใส่ เออเป็นกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ของของประเทศนี้
เออ
เออ
ที่ที่อุบาทที่สุดเลยคือคนเหล่านี้
เออ
กับชุดที่นำเสนอเนี่ย เขาคือกรรมการซอฟต์พาวเวอร์
เออ ครับ
ถ้าพี่เป็นดีไซเนอร์พี่อยากเข้าร่วมกับกรรมการชุดนี้ไหม
ลาออกไปแล้วไง
ในสิ่งที่พี่เห็นวันนี้พี่มีความหวังไหม
เออครับ
ว่าเนี่ยคือ power ของประเทศไทย ถ้าเขาชวนเราเราจะเข้าร่วมทันที กูผูกคอตายดีกว่า นะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ตลก
ครับ
ทุเรศ
อืม
ไม่ได้สวยงามเลยคือ
อ่า แบบคำถามเมื่อกี้ดีคือเห็นแล้วเราอยากทำตามเขาไหมถูกไหม
เออ
ซอฟต์พาวเวอร์มันต้องเป็นอย่างนั้นดิ
มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหม
เออ
เพราะซอฟต์พาวเวอร์มันคือการสร้างพลังดึงดูด
ใช่ไหม อ่าใช่ไหมพลังละมุนใช่ไหมอ่า
นึกออกไหม อ่า พลังในโลกนี้มันมีพลังแบบละมุนกับพลังบังคับ
ฮะ
บังคับด้วยปืน
อ่า
ก็คือคณะปกครองที่ใช้อำนาจ
โอเคอย่าออกจากบ้านนะตอนนี้กำลังควบคุมแล้ว
นะทหารอ่า เคอร์ฟิวพรกฉุกเฉิ
อ่าอะไรอ่า อ่าครับ
น ปฏิวัติรัฐประหาร คอมมิวนิสต์ อย่างเงี้ย
อ่าครับ
นั่นคือ power ชนิดหนึ่ง ปืนและอำนาจ อันที่สองคือเงิน
ครับ
เอาเงินสั่งว่างานนี้ต้องแต่งตัวมาอย่างนี้นะ
อ่อนหมดเลยอ่ะ
เอออ่อนละทวย อันนั้นก็เป็น hard power ไม่ใช่ soft power soft power มันคือพลังละมุนดึงดูดใจ
อ่าครับ อืม
เห็นแล้วดีต่อใจ
อ่า
อยากทำตาม
ดู ดูหนังที่ลิซ่า
ดูแดจังเกิม
อ่าอ่า
แล้วก็อยากจะไปกินอาหารเกาหลี
ยี่เกาหลีอ่าใช่โอเคอ่านี่คือ
ดู White Lotus แล้วอยากมาเที่ยวสุราษฎร์สมุยอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันคือดีต่อใจ
อย่าไปสมุย เออใช่อ่า ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยคือดีต่อใจ อีนี่มันอุบาทต่อตา นะ เป็นปัญหาหัวใจ
เอาภาพนั้นมาสิมันจะมาชี้อันนี้ได้ไงเอาภาพนั้น
เออ มันอุบาทไม่ใช่คู่นี้นะ
เอาภาพมาประกอบหน่อยนึง
นะ
นะ
คือมันซอฟต์พาวเวอร์ตรงไหนวะ
เสียบอีกที
มันเป็นภาพที่ทุเรศลูกกระตา มันอธิบายไม่ได้ด้วยเรื่องของคำว่ารสนิยมจนอยากทำตาม
อืม จ้าถูกอ่าฮะ
เพราะว่าซอฟต์พาวเวอร์มันคือแรงจูงใจทำให้อยากทำตามอยากกินแบบนี้
ครับ อืม ครับ
อยากเต้นอย่างนี้
อืม
เอออยากไปเที่ยวตรงนี้นะเออทำไมอยู่ๆฝรั่งก็กินอาหารจีนล่ะ
อืม ครับ
ทำไมพิซซ่ามันเป็นอาหารที่แพร่หลายไปทั่วโลกได้ล่ะ
ทำไมผัดกะเพราถึงได้ดังเนี่ยเดี๋ยวนี้มาก็สั่งกะเพราทุกคน
เอ อ ทำไมใส่เสื้อฮาวายกันล่ะ
อ่าฮะอ่าใช่
เอออีสงกรานต์เนี่ยทำไมใส่เสื้อฮาวาย
อ่า ครับ
นะ มันมีแรงจูงใจให้ทำตามไง
ภาพนี้จูงใจเราไหมล่ะ
วิ่งหนีดีกว่า
เออเห็นคนใส่ภาพนี้โอ้ดีจังเลยมันแหมเท่มากเลยมันดูสนุกจังเลยฉันอยากจะทำตามเหลือเกิน
อืม อืม ครับ
เออเป็นไหม
อายะ
ไม่เป็นอ่ะสรุปคือไม่เป็นฟันธงเลยว่าไม่ใช่มันประดักประเดิดมันไม่ใช่เอาสูทมาใส่กางเกงแบบนี้
ครับ มันปลอมอ่ะ
อ่าใช่ไหมฮะ
มันไม่ผ่านการคิดใดๆเลยอ่ะนอกจากคิดว่าเอากางเกงมาใส่แล้วเอากางเกงมาใส่มันต้องดูเสื้อด้วยไหมล่ะเพื่อ
อ่า ครับ ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าคนที่คิดเรื่องนี้คิดว่าพอเป็นนายกพอเป็นรัฐมนตรีเนี่ยทำอะไรแล้วเนี่ยมันยิ่งใหญ่ทุกอย่าง
ไม่อ่ะ
นะคนจะต้องเชื่อ
ครับ
คนจะต้องรู้สึกว่าโอ้โหมันใช่มันดีมันเป็นเกียรติเหลือเกินนะที่ระดับนายกระดับรัฐมนตรีเนี่ยมาใส่กางเกงแบบนี้กางเกงประจำจังหวัดต่างๆ
อืม อืม
มันช่างเป็นเกียรติแล้วเราต้องเราต้องรู้สึกชอบมันจริงๆเลย
แล้วมันไม่มีรากเหง้าที่มาคุณบุญยอดเข้าใจไหมว่าเวลาที่เมียนมาเขานุ่งสโรงไปประชุมสหประชาชาติอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
เฮ้ยแม่งซอฟต์พาวเวอร์
ภูฏานมา
อ่า
พบนายกก็ใส่ชุด
นั่นนะคือซอฟต์พาวเวอร์มันมีตัวตนมันมีรากเหง้ามันมีที่มาเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยสะดุดตาประทับใจรู้สึกเป็นบวกที่ใช้คำว่าดีต่อใจอะ
ของประจำชาติเข้ามา ครับ ครับ
นี่มีอุบาทสายตาและทำร้ายหัวใจมากอะ คืออีกางเกงเหล่านี้ต้นกำเนิดมันคืออะไรอ่ะนักท่องเที่ยวแต่งตัวไม่เรียบร้อย
ฮะ
นะ ก็เลย ต้องหาชุดให้เขาเปลี่ยนนะ แล้วเขาก็มาเดินวัดพระแก้วแป๊บเดียวเดินวัดโพแป๊บเดียวเขาคงไม่อยากซื้ออะไรที่มันแพงๆก็เลยเป็นตัวละสามสิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทปัจจุบันก็ประมาณอย่างเงี้ยร้อยกว่าบาท
อ่า แล้วคุณก็คุณก็ใส่ไปเสร็จแล้วคุณก็เอากลับบ้านได้เลย
ก็สวมทับเอากลับบ้านได้หรือจะทิ้งก็ไม่เสียดายนึกออกไหมเพราะมันไม่กี่ตังค์
ใช่ไหม อ่าใช่ไหม สามสิบบาทห้าสิบบาทสมัยนู้นนะอ่า
อ่าแล้วก็นุ่งแล้วก็สบายดีผ้าก็นิ่มๆใช้ผ้าถูกๆใช้ลายง่ายๆลายอะไรดีวะช้างก็แล้วกันประเทศไทยก็ต้องช้าง
ฮะ ใช่ ครับ อ่า
แค่นั้นเองนั่นคือต้นกำเนิดของมัน นะแล้วมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหมมันเกิดความเป็นสภาวะซอฟต์พาวเวอร์อยู่แบบหนึ่ง ตอนที่ นักร้องจีนนะมานุ่งอะ
ครับ
เที่ยววัดอะ
อ่าอันนั้นส่วนหนึ่งแล้วถ้าเปิดไปในวิกิพีเดียเนี่ยว่ากางเกงช้างเนี่ยมันดังตอนไหนนะครับ
เออ ครับ
ในในตัวของวิกิพีเดียเขียนอธิบายว่าไม่เป็นที่ปรากฏชัดเจนว่าแหล่งผลิตกางเกงช้างแห่งแรกอยู่ที่ใด
ครับ
แต่คาดว่าน่าจะอยู่ในย่านพาหุรัตน์กรุงเทพมหานคร
โบเบ ครับ
ต่อมาในปี ห้าหก นะครับเนธานโคแมนกับเจมส์บรูคส์เนี่ยเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยซื้อกางเกงช้างไปฝากเพื่อนปรากฏว่าถูกใจผู้รับ จากนั้นทั้งสองก็เลยสร้างตราสินค้าของตนเองใช้ชื่อว่า The Elephant Pants หาทุนดำเนินธุรกิจ จ้างโรงงานที่เชียงใหม่ ผลิตกางเกงช้าง ก่อนจะไปจำหน่ายผ่าน Facebook โดยบอกว่ารายได้ทุก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับจะนำไปบริจาคองค์กรดูแลและปกป้องสัตว์ป่า ในระยะเวลาเพียง สอง ปี ทั้งสองทำรายได้ เจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราวๆสองร้อยสามสิบ
อืม
ล้านบาท แต่ภายหลังตราสินค้าดังกล่าว ถูกขายกิจการให้กับนักธุรกิจชาวจีน
ครับ